มาดูสวนดั้งเดิมของรุ่นปู่ย่าตายายของเรานะคะ ก็ยังอยู่สภาพเดิมนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูด อายุก็ประมาณ 50-60 ปีน่าจะได้นะคะ สวนโบราณเก่าแก่เขาจะ คง อนุรักษ์ไว้เหมือนเดิมนะคะ ปลูกต้นสักไว้ ปลูกมะพร้าวนะคะ มีมะพร้าว มีมะนาวนะคะ แล้วก็จะมีพวกข่าตะไคร้อะไรที่ปลูก ในสวนนะคะ ชะอม แต่ก็จะรกๆหน่อยนะคะ ปู่ย่าตายายนะคะ รุ่น ปู่ย่าก็จะ ปลูกไว้ ให้ลูกให้หลานได้มาเก็บ ไว้ กินนะคะ อายุ นานแล้วนะ